สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปสัตว์ประหลาดกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะ อ่าหน้ากระดาษเรามีอย่างนี้แล้วก็จะวาด กลมๆเข้าไป เอาเอาใหม่ แล้วก็จะวาดกลมๆเข้าไป เป็นดวงตาก่อนนะครับ กลม ใส่คิ้วเฉียงๆนะครับ ใส่ในดวงตาเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ลูกตาดำลงไปเห็นไหมได้ ดวงตา สัตว์ประหลาดเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วก็ ใส่หัวให้เขาครับ แบบนี้ นะครับ เป็นหน้าผากแล้วก็เป็น ศีรษะนะครับ เขียนเส้น นอนนะครับแนวนอนไปข้างหน้า นิดหน่อย นะครับใส่รูจมูกเอา รูจมูก แบบนี้แบบจระเข้นะครับนี่ใส่ไปเลยข้างบน นะครับ แล้วก็ลากลงมา สัตว์ประหลาดเอาอารมณ์ดีหรืออารมณ์เสีย สัตว์ประหลาดอารมณ์เสียดีกว่านะครับ ใส่เขี้ยวเข้าไป ดึงลงมานิดหน่อย ใส่หยักๆลงไปเป็นฟันด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ ดึงลงมา แห่ แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว ทำยังไงครับแขนสัตว์ประหลาดเอาแขนยาวแขนสั้น เอาแบบ แขนนี้นะครับ ใส่เล็บหนึ่งสองสาม สี่ นี่ ได้แขนสัตว์ประหลาดนะครับ เสร็จแล้วขาสัตว์ประหลาด อยู่ฝั่งกันนี้นะครับดึงลงมา ใส่เล็บหนึ่ง สอง สาม นะครับใส่สามนิ้วนะครับ แชป อืม พอได้อย่างนี้แล้ว ใส่หลังให้สัตว์ประหลาดดึงลงมา โอ้ตัวอ้วนเหลือเกินสัตว์ประหลาดของเรา สงสัยต้องไปลดน้ำหนักแล้วนะเนี่ย นะครับ แต่บางบอกบอกว่าสัตว์ประหลาดบางทีมันก็ไม่ต้อง ลดน้ำหนักก็ได้มันต้องตัวโตๆจะได้น่ากลัวนะครับนี่ หางสัตว์ประหลาดโอ้ยหางสัตว์ประหลาด กระดาษครูมันเหลือแค่นี้นะครับ ถ้ากระดาษนักเรียนยาวๆนักเรียนก็วาดยาวไปได้เลยนี่เราก็ได้สัตว์ประหลาดแล้ว นะครับ เพิ่มความดุร้ายให้สัตว์ประหลาดของเรานะครับ ใส่ครีบ ก็ครีบก็คือเหมือน กระดูกหลังของเรานะครับนักเรียนลองคลำดูข้างหลังของนักเรียนนะครับก็จะมีกระดูกอยู่เป็นยาวๆลงไปเนี่ยของเราเนี่ยเรียกกระดูกสันหลังนะครับ ของสัตว์ประหลาดก็จะเป็น ครีบขึ้นมาแทนแล้วมันก็จะโผล่ออกมานอกลำตัวแบบนี้นะครับ เราก็ใส่บางคนอาจจะทำแหลมๆไปเลยก็ได้นะครับของครูทำหยัก สัตว์ประหลาดของครูดู น่ากลัว นี่ ชวบนี่ ไปปลายหางด้วยนิดหนึ่งนะครับ ตรงท้องครับ ตรงท้องใส่อะไรดี ใส่เป็นเกล็ด เหมือนปล้องของงูก็ได้ครับ นี่ นี่ มาเลย ทำเป็นปล้องของงู ชวบชวบชวบ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลำตัวสัตว์ประหลาดแล้วก็ใส่เกล็ด ให้เขา เขาเรียกอะไรใส่ลวดลายให้เขานะครับ แบบนี้ เป็น ผิวหนังขรุขระเหมือนตุ๊กแกครับ แล้วก็ใส่ลวดลาย ชวบ ครูวาดฝั่ง ฝั่ง ขวามือนะครับ ของกระดาษเพราะว่าฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยครูเว้นพื้นที่ไว้เพราะว่าครูจะให้สัตว์ประหลาดของครูพ่นไฟนะครับ พ่นไฟหรือหรืออะไรดีนะครับ ปกติสัตว์ประหลาดเขาชอบพ่นไฟใช่ไหม นะครับ แต่ช่วงนี้นะครับหน้าแล้งไฟป่าเกิดเยอะนะครับ สัตว์ประหลาดครูจะช่วย ชาวบ้านนะครับ ไปอมน้ำครับอมน้ำ นักเรียนคนไหนเคยอมน้ำบ้างครับ อมน้ำในปากแล้วก็พ่นออกมานะครับสัตว์ประหลาดครูก็ ไปอมน้ำ พ่นออกมานะครับเพื่อดับไฟป่านะครับแหมอะไรมันจะเป็นคนดีขนาดนั้นครูจะวาดภูเขาขึ้นมาก่อน นะครับ ภูเขา เอาคนตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหน นี่คนตัวประมาณนี้นี่คนนะครับ นี่มีคน คนกำลัง ถือสายยาง กับ กับมีรถดับเพลิงนะครับรถดับเพลิง รถดับเพลิงต่อจากรถดับเพลิงมา แล้วก็มาอะไรมาว่าจะดับไฟป่าตรงนี้ก็ไฟก็ลุก ลุกใหญ่เลยไฟป่าลุกใหญ่เลย โอ้ไฟป่า แต่ถ้าเกิดไฟป่าจริงๆนักเรียนต้องรีบวิ่งหนีไปทางที่ไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าไฟป่าจริงๆนี่ อันตรายมากนะครับมันจะทำให้เราสำลักควันได้ง่ายๆนะครับ ทางที่ดีอย่าเข้าใกล้นะครับให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่นะครับกับหน้าที่ของสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาดก็ทำง่ายสัตว์ประหลาดก็พ่นน้ำออกมา ทำเป็นเส้นออกมาเลยครับ นี้น้ำจะเป็นยังไงก็เป็นหยด หยดน้ำออกมา หยดน้ำออกมา หยดน้ำมา ชวิงชวิงชวิง เป็นหยดน้ำหยดน้ำ สัตว์ประหลาด ก็จะมีหยดน้ำไหลลงมาตรงนี้ชวิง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  แล้วก็มี มีเครื่องบินด้วยไหม มีเครื่องบินของในหลวงนะครับมาช่วยดับไฟ เขาก็จะเอา ถังใหญ่ๆห้อยไว้นะครับพอ ถึง ตรงที่ไฟเขาก็จะเทน้ำลงมาช่วยกัน ดับไฟป่านะครับ ไฟป่าพอพอพอโดนน้ำเข้าไปแล้วก็ ค่อยๆสลายตัวลงนะครับ สลายตัวลงโอ้ด้วยความร่วมมือร่วมใจของ ทุกคนนะครับ ก็กลายเป็น ควันขึ้นมาฟิง เสร็จแล้วทุกคนก็ชัยโย สัตว์ป่าพวกกระตะกระตงกระต่ายก็ชัยโย สัตว์ป่านะครับ เข้ามาร่วมขอบใจสัตว์ประหลาดและขอบใจคนที่ช่วยรักษาบ้านไว้ให้เขาซึ่งตอนนี้ไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับจะขอบใจทำไม ความจริงไอ้คนจุดไฟส่วนใหญ่ก็ฝีมือมนุษย์นี่แหละครับ นะ แต่ก็อย่างว่านะครับถ้าเราไม่รักษาป่าช่วยกันมันก็ ถึงแม้ว่าไฟป่าบางทีมันก็จะเป็นกลไกทางธรรมชาติที่ ช่วยเปลี่ยนผัด พันธุ์พืชใหม่ๆนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้เนี่ยปริมาณพื้นที่ป่าของเรามันเหลือน้อยมากนะครับก็ต้องช่วยกันรักษานะครับ ช่วยๆกันนะครับอ่ะ ก็เสร็จแล้ว สปราดนะครับ สวัสดีครับ